โอ้ยก็ซ่าคักก็เจียว สนุดไปจำมาจักหลายหลายล้านพุ่นตัวเนาะ
เก้า
เราคือกัน
ครับ
อืม
ไปร่วมงานศพรอก็เลยแล้วจักแล้วงานศพแล้วแล้วก็เลยไปไปไปได้จับกบได้สองตัว
เว้า
นั่น
ออกตัวละมือมือละตัว
อืมจะเป็นฝัน
กำเอาแล้วแล้วบานีหนูก็เลยมาซื้อเลขกันนี่ละสองหาเก้าสองเก้าหานี่ละเลขสามตัว
โอ้โห
เก้าห้า
บัดนี้หนูเลยมาตัดซื้อสองหาหาสองเอ้ยเอาสองเก้าเก้าสองแล้วก็เก้าหาหาเก้าหนูมาตัด
เออ
นั่นแหละ
อืม
ได้ถูก
จ้า
งวดนี้ฝันหรือยังครับ
อุ้ยเมื่อคืนมันเป็นกับใครกับข้าจังไดบุคันจะว่าเป็นเลขก็บ่เป็น แต่บัด
ฝันว่าจังไหน
เออ
มีบัดมีผู้มีผู้หนึงมาบอกว่า เลขออกแต่เลขออกแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แปดเจ็ดนั่นตรง
นั่น เฮ้ย
ตรงกันก็เล่าเลยเนาะ
แม่นอยู่ว่า
มาเลขเลขเลข
ตรงนะ
แม่นอยู่บ่แม่น
ออกเลขออกแล้วเด้อแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จังสิแมนบ่แมน
เออ
โอ
ดอก
เออ ต้รงกับเลขโอปอเราก็ให้หนึ่งเจ็ดแปด
ไม่แน่เด้อครับ
จ้า
งวดเฮาสิ
อืม
ไม่แน่เด้อ
ไปอยู่นี่ติ
สิไปเอาเลขธูปแม่นบ่นี่
เออ
บัดนี้บัน
เอ๊ะสิไปหาทูป
จ้าหนูไปหาเลขถูกได้บันนี้เลยเสดิร์ดขึ้นเลยเบิ่งนาฬิกาเอาตีหาเครื่องแล้วต้นนี้ว่าซั่น
อืม เออเออเอาธูปเอาธูป อืม
โอ
นั่นล่ะจักมันสิ้เป็นเลขบ่เป็นเลขแต่ว่าเราฝันมันพูดมาบอกว่าเลขออกแล้วบ่บ่แม่นดอกบ่ออก
ก็เป็นตัว
บ่ออกนอกจากหนูฝันเป็นปริศนาหนูมาตีเอาจะค่อยสิถือ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเราจุดธูปปู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
อีหลา
ว่าสิได้
หนูต้องหนู
เอา
ตัวใด
ต้องตีปริศนาเอา
ลา
ครับ
อืม
คันมาเป็นเลขสิบ่เป็นดอก
เอาเอาดอกไม้มานำแน่เด้อ เอาต้นนี้เอาต้นเนาะ
วันนี้นึกอยากมาไม่ใช่เรียกจะเข้าเราบอกแม่
ผู้หมานเพิ่นกำลังสิไปเอาธูปเนาะค่ะเด้
กระจาแล้ว
เนาะ
อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะ
ฝันก็เลขสิออกเลขออก
ตอนนี้รอสักครู่ก่อน
คิดว่าโอ้ขอสิมาหาอยู่
ว่าเลขสิออกข้างหลัง
ไม่รู้นึกอยากมาได้แม่
เออ
อืม
เออ
เป็นจังไดอันโอปอสิมาหาว่าติเจ้าคือฮู้
เออ แม่แม่
บ่
เป็นจังเป็นความรู้สึกบ่แม่
บ่แม่ซื่อๆอยู่แม่บ่ได้คิดบ่บ่ได้คิดว่า
แม่แม่นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยว น้ำตู้อะไรนะ
โอ้ยก็ซ่าคักก็เจียว สนุดไปจำมาจักหลายๆล้านพุ่นตัวเนาะ โอ้ซื้อสิได้หน่อยที่มาบอกแต่บอกเป็นโตตะกี้ก็เคยบอกพ่อเลี้ยก็ถาม
อืมอืม
โอ้บอกไผก็บ่มีคนเสีย
พ่อเป็นหยัง บอกยามใดก็ว่าทุกคือปึกคือหนาแท้
เออ
ก็สิเศร้ามาบอกคือใดบ่นั่งเดียว
อืมบ่ซื้อจักเที่ยหลาย
ซื้ออยู่ว่าซื้อหลาย
ซื้อน้อยโพด
น้อยๆ
เดินไปใส่เกาะ
จังไดแม่
<laughs> เดินซ้าย
ไปพุ่นละไปพุ่นแม่มองเฮาเสียน
อืม
นางน้ำปูว่าซั่น
ป๊าด ใจร้อนเลยว่าวันนี้
อืมหาร้อนตัวอยากได้เงินได้คำ
อยากได้เงินไปกันแม่
มา เนี่ยบ้านหลานอยู่ตั้งแค่บ่มีเงินก็ฝากไปเขานำโอ้ย
ขาย
เจ๋งๆคือเขาเจ้านี่เด้อปู่เอ้ย ทางอื่นเขาเจ้าสมาดังแท้ปู่ว่าอยากดังคือเขาเจ้าแท้ บอกลูกหลานถือนี่ก็สิได้หอได้โห้งไม่งามตัว
ปู่อยากได้อะไรนะแม่
เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงเฮ็ด
อยากทำอะไรให้ปู่นะ
โอ
ศาล้
ย
เฮ็ดให้เพิ่นใหม่งามๆเนาะแม่เนาะ
คันทำบอกเฮาสามตัวตรงเนาะ
อืม
พ่อเลยติบกอก
จ้ะคันสามตัวตรงสิเฮ็ดหยังก่อแม่
เฮ็ดหอเฮ็ดหูให้งามๆนี่ล่ะเอาปูลงนี่บ่นางโบ
จ้าเด้อปู่สิบบ้านจ้าหาบ้านเด้อจังได๋
ครับผม
คนได้ซาเฮาล่มมาดิ
อืม ลมมาแล้วแม่
นี่ นี่ปูออกไป
นี่นะครับผม วันนี้แม่ก็จะพาจุดธูปขอปู่ดำเนาะแม่เนาะ
จ้า
ปู่เฮาบ่มีลูก
ฮะปูบ่อืดลืมมาแล้วล่ะบัดเดี๋ยวเทียงมาโอ้จะเฝ้าเด้อนั่งโบเด้อ
เอาถูกกัน
แม่ไปเอา
ครับตอนนี้คุณแม่ก็ได้เตรียมธูปมาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอามาแล้วนะครับธูปนะครับผม
จุดดอกเดียวติ
จ้าชุดเดียวก่อนได้ตัวซื้อบ่ไหว
สิรอจุด
วันนี้จะจุดธูปขอเหรอครับคุณแม่
จุดธูปขอสามตัวแล้วก็สองตัวล่างก็สิซื้อเอาน้ำเพิ่นเอานะแม่
อืมอืมอืม
ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด
อืมเอาวันนี้คุณแม่ก็
แต่กี้คนมาถืองวดได้ก็เป๊ะๆเลยบ่แม่
เออเพิ่นบอกกะ
เอาเป๊ะๆคือแต่กี้แหน่เด้อปู่เอ้ย
กะบ่มีไผมาล่ะกะมีแต่ลูกแต่เต้าล่ะมา
อืมบ่ให้บ่ค่อยให้คนมาขอแม่นบ่แม่
บ่
เพิ่นชื่อปู่หยังจ้ะ
ปู่ ปู่อะไร
ปู่ปู่ดำ
ปู่ดำ
ย่าสินเฮียน
อืม
ปู่ดำย่าสินเฮียน
ครับ
มันมาก็ชื่อปู่ดำย่าสินเฮียน
เด้อปู่ย่าตายายก็ได้อยู่มาอยู่ว่าให้ไปหน้ากับลูกหลานมาแต่บ้านเนาะใกล้ๆเฮานี่ล่ะมาหาปู่ก็ได้มาขอเลขขอเบอร์นำปู่บอกลูกหลานตรงๆแน่
ขอโชคขอหมาน ให้พี่ให้เพียนเด้อปีใหม่เด้อปู่
ให้ลูกหลานได้แน่
ขอโชคใส่ปีใหม่
อืม
เอกน้ำหมูน้ำผัวเขาเนี่ยถือสามตัวจักเทียสองเทียเนี่ย
อืม อืม
อยากได้สามตัวเนาะ
อย่าให้ตะลงแต้มแต้มหนึ่งสองแต้มแล้วเอาเปะจักเทียแน่ปู่เอ้ย
อืม
เอาเป๊ะๆนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
อ่ามันดังบ่แม่
ลูกตนลูกตนหลานให้ดังจักเทียแน่คันดังลูกเต้าก็ที
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
แล้วแนวมาถวายตัว น้ำส้มน้ำแดงน้ำหยังก็ได้
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพระพุทธเจ้า ลูกหลานมาขอโชคขอมานลูกหลาน อ่าลูกหลานเล็กๆมา พักแม่ ลูกหลานเพิ่นนี่ล่ะปู่เอ้ยย่าเอ้ย ขอสามตัวก็ให้ออกสามตัวขอสองตัวก็ให้ออกสองตัวเด้อ ให้ลูกมีโชคมีหมาน มีโชคมีลาภเลยเด้อลูกสิจุดธูปเอาก็ให้มันออกในเลขธูป
อืม
แต่สองตัวล่างให้ปู่เขียนให้คักๆตรงๆเลยเด้องวดนี้ สิไปจั่งใดขึ้นตัวใดก็ ให้เห็นแจ้งเห็นชัดเด้อสาธุ
เสียบได้บ่
ดินก็แข็งแล้วเนาะ
บ่นั่นลงมาเอานั่นลงมาเสียบไปหยัง ก็เรื่องข้างดอกไม้เฮามันอยู่กับพ่อ มันไปย่างไปข้างนั้น เออมาเคาะเออทรายนี่แม่ลงมาพี่ก็ได้ตัวนั่งโบ
เทิง เทิงก็
อืมเสียบลงหั่น
ส่วนมากแม่ก็
อืม
สิได้มาอันนั้นเพิ่นเนาะมาไหว้เพิ่นประจำ
อืม อืม
เอาขึ้นเล่า
เจ้าก็เล่าก็มาให้เธอ
บ่คันได้ขอจักเที่ยแต่พุ่นเนาะแม่
บ่ตะลูกเต้ามาบ่ทันขอจักเที่ย
แต่เพิ่นให้เฮาพุ่น
โอ้ยรู้ตนลูกรู้ตนเต้าแน่มาดูนางโบก็มาหมดปีสิสิ้นปีแล้ว
เอามาที่แรกสามงวดติดเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่พากันได้ซื้อเนาะ
อันลูกหลานตรงๆแน่ปู่เอ้ยขอบปึกขอบหนา ให้ว่าจังใดก็ปึกก็แม่นนั่นก็สิว่าทุกก็ปึกก็หนาแท้สิว่าล่ะสมที่เอาให้มานี่ก็ได้
อืม
แม่ขอกี่ตัวครับวันนี้
มา ขอสามตัว
ฮะ
สามตัว
สามตัวเลยบ่แม่
สามตัวตัว
จั่งค่อยสิได้
โอ
สร้างหอโฮงเนาะแม่เนาะ
้
จ้า สามตัวเด้อปู่เอ้ย
บอกเพิ่นแหน่
ลูกหลานก็ได้
ครับ
ลูกหลานมาขอน้ำปู่นี่ล่ะบอกลูกบอกหลานฮะทางอื่นเพิ่นคือถือเฮาก็สิบ่บอกตรงๆคือเพิ่นแน่บ่ปู่ก็ได้ หูแก้วตาทิพย์
อย่าให้ <laughs> อย่าให้เบิกทรัพย์ไปไกลหลายว่าติ
อืมให้มาใกล้ๆแหน่เป็นหยังเห็นเล่า
อืม
<laughs>
แก่ของแก่หยังไปทางอื่นเนี่ยโอ้ยสอนในเลขเฮาก็บ่เก่า
เออ
นางบัวก็บ่ได้แก่มาว่าซั่นแม่ว่า
ครับผมเอาขอปู่นะแม่เอาปนมมือขอปู่นะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยขอเป็นโตเป็นตนออกมาเด้อสา
ตัวใดก็บอกออกมาว่าติ
อืม
หลานปึกหนาอยู่ดิ แกงขาวๆเลยเด้อ
รอเลขธูปเด้อพี่น้อง
อืม
สองตัวได้หกแปด ยังเลขธูปเด้อ ขอแต่เพิ่นสองตัวล่างเนาะค่ะได้หกแปด เข้ามาลุ้นเลขธูปว่าสิออกหกแปดบ่ยังแต่สามตัว
สิโกงบ่
อืม
ติ
อ่า อย่าว่าตรงกันกับที่เฮาไปเอาหญ้าตะเคียนเนาะ
เด้อ <laughs>
ไปหญ้าตะเคียนนั่นได้เก้าสามแปด
อืม งวดใด
แล้วมันแนบเบิ่งคือสิเป็นเลขเก้า
งวดใดงวดใด
งวดนี่ละแม่อืม
งวดใส่งวดนี่ล่ะวันที่หนึ่งที่สองนี่เนาะ
เออจังว่ามันสิ
เลขของวันที่สองเนาะ
ตรงกันบ่
ที่สองครับแม่
โอ้จังไง
สิตรงกันบ่ปู่เอ้ยให้ลูกมีโชคมีหมานเด้
มันติดโกงกันกับลูกเต่ามาแตะทางอื่นบ่วัดตี
อ เลขออกวันที่สอง นั่นนั่นนั่น
สาม
หืม
สามงามงาม
สามงามงาม
โอ้ยสามเก้านี่แม่เนาะ
จ้ะ สามบ่นั่งโบ
สามสามนี่
สามหยังละสิขึ้นมา
สามสาม
แม่บอกว่าแม่จะตูด
โอ้ยอีแม่
ตูดใส่เลยบ่แม่
หืม
เลขสามงามงาม
โอ้ยสามงามอีหลี
งามอีหลี
เออ
เฮาก็ได้หกแปดเพิ่นก็ได้สาม
เฮ้ยก็จะเบิ่งไปนี่ละสามตัวดีเนาะขึ้นตะเก้าเนาะ
เอ้ ยเลขสามบ่มีฟิวเลย
อืม
โป่งงามปานหยัง
อืม
พี่น้องเอ้ย
เด็กสามงามเด้อพี่น้องเลย
อืม สูตรหน้าใช่บ่แม่
<laughs>
<laughs> เอาวะ
เอ้ยกันซ่าคักมันก็บ่ยากล่ะ
เอาวะเฮา อืม
ยากอย่างแม่
เอาสนดไปหาจำมาแม่ไม่ได้หลายเป็นตัว
ฮะ
เอาเลย <laughs> เออจ้า
เนาะ เอาบ่เอาบ่
อะไรนะแม่ ลูกไม่ได้ยินเมื่อกี้นี่
เอาสนดไปจำโลดกันคักเลยเนี่ย
โอ้สุดนี่บ่แม่
โอ
แต่ว่าอัน
้ยนั่งโบเอ
เบิกทรัพย์ข้อเพิ่นเลขล่างน่ะได้หกแปดยังยังแต่อันนี้อู้อย่าว่าสามเก้าเด้อพี่น้อง
ยคืนแล้วนี่ตัวนี้แต่ว่า
หืม
นี่นี่ว่าท่านเห็นแกง
โอ้ถ้า
โอ้ย
ไฟ
สามเก้าก็
เลขสาม
กำลังใหม่
ตรงแม่
งาม
ไป
ตะเคียนเลยนะนี่
ยังว่าอย่าว่าตรงยาตะเคียนเด้อพี่น้อง
อืม
มาคือเลขเก้าแต่ฮะนี่
ถ้าสามเก้าแปดนี่ตรงกันเลยนะ
ว่าท่าน มันเห็นแต่หัวอยู่นางโบมันเห็นแต่หัวอยู่
แต่ว่าคือเลขเก้าเนาะ
แต่ว่านางโบว่าตัวใดแม่เบิ่งอยู่นี่ละ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม วันนี้คุณแม่ อยากจะจุดธูปนะครับผม
จ้า
เพิ่นว่า อันขอใส่ปีใหม่แน่เพิ่นว่า
นี่นี่ค่อยขึ้นค่อยลงไปอยู่นี่แต่เห็นแต่หัวจักถึงหัวหยัง
อืม
เอ้ยอย่าว่าแปดเด้อบ่แปดกะเก้าบ่เก้ากะศูนย์
มัน ก็แล้วก็ค่อยไปอยู่นี่
เลขงามงามเนาะเลขบ่มีขาดบ่มีคือ
อืม เลขเลขงามเนาะ เลขงามอยู่
อย่าว่าแปดบ่ตรงงาตะเคียนคอยไปได้
จักขึ้นมาสิเนาะสงสัยอยู่นี่มันเป็นว่นม่นแล้วเนาะนั่งโบ
เออเก้าสามแปด อย่าว่าแปดเด้อเป็นม่อนๆ
สามแปดเก้านะ
อืม ว่าสิตัวใดนะนั่งโบ แต่ว่าขึ้นลักษณะนี้ คือแปดนะ อืมคือแปดตามเฮาเบิ่งว่าตามมันขึ้นหัวม่นๆก่อนสินะ แต่ถ้าเบิ่งไปสิแม่นตัวใด อยู่คิวเด้อปู่ย่าเอ้ยให้พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ผู้ใดเพิ่นเบิ่งไก่เพิ่นได้ซื้อ ให้ได้ถือน้ำกันมวนใส่ปีใหม่เด้อปู่
โอ้นี่บ่แม่ มันแม่นเลขสองบ่เนี่ย
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวจะได้เพิ่นก็สิออกไม่แกล้งแต่ว่าสามนี่แปนจัดเลยงาม สามแปนค่ะ
สามยังแม่
จักจะเบิ่งอยู่นี่
สามสองป่ะ
คือเลขสองเลยเฮาเบิ่งแบบว่า
อืม
เพราะว่ามันม่นสิตินั่งบ่ ก็ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเฮาก็จะเบิ่งอยู่นี่ล่ะเห็นแท้ละ
สามสองหกตรงกับของแม่เลยดินี่
มื้อนี้ เห็นแท้เลยนี่
อืมของแม่ได้แต่หึง
สามสองหกนี่
นี่บ่โอ้ยเจ้าก็เห็นเนาะไปทั่ว
เออ
งวนเฮานี่บ่
เนี่ย
อันนี้บ้านเลขที่
ถุงยา
นั่นแหละสามสองหก
ถุงยา
ถุงยา
จากอนามัย
<laughs> เอา
ยาหมดก็แล้วนี่ใส่
<laughs> มันตรงสามสองหก
ว่าก็ว่าแม่ให้เด้อ
เต็มเต็มเลยดินี่
บ่แล้วหมู่สามนี่ตัว
โอ้
ก็มีสามมาติดแต่เนาะหั่นนั่งโบเอ้ย
ย
เออ
อืมเบิ่งเบิ่งสองเด้อนี่
โอ้ยโบนั่งโบเอ้ยสองตน
สองตัว
แม่เห็นเป็นตัวไหนแม่ทีนี้
อืม สามสอง
แม่เห็น แม่เห็นสามสองเกต
สามสองเจ็ดเหรอครับ
ตัวเดียวกันกับนั่งโบนะ
อู้สามสองเจ็ดล่างล่างตัวไหนครับแม่ สองตัว
ตัวนี้บ่
หกแปด
หกแปดนั่งโบแล้ว
โอ
นั่น้หกแปด
สามสองเจ็ดกับหกแปดนะครับ
แปด
อืม
ยกได้แม่ยกนะครับ
ยกไปแล้วเบิ่ง สามสองเจ็ดเก้าหกแปด
อืม ทางนี้เลยแม่
ของย่องอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมฟองยอง
โอ้งามอยู่นะแม่เนาะ
อืมงามอยู่
อืมงาม
สามสองเจ็ด
ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิออกงวดนี้บ่จักอือ
ซับหน้าซับหลังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
สับแบบไหนแม่แม่หันมาทางนี้นะครับผม
สามสองเจ็ด
<laughs> สามเจ็ดเจ็ดสามสองสามสามสองไปเถอะซับหันละสามตูหันละ
อืม
โอ้สับเอาในสามตัวนี้เหรอครับแม่
หัน
จ้า
หันนะพี่นะแม่บัดนี้
อืม
เออเออพอดีเลยบัดนี้
เออ
ซับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยฮะแมนมันบ่ได้จักกะคักจักคนเด้
จับนิ่งๆ อืม
กันซ่าคักประเทศไทยเฮาบ่ถูกได้ซื้อตะเลขได้เดือนหนึ่งสองเที่ยสามเที่ยพุ่นนี้
สิสร้างหอใหม่เนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ว่าสัตว์บ้านอิหยังเนาะบ่มีฟิวเนาะ
จ้าแกล้งดีเนาะ
แม่นแจ้งดี
อืม
สามสองเจ็ดเลขธูปนะคะ เอฟ ซี
บ่มีฟิวอ่ะแม่